สำหรับคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมังกร ในเดือนมกราคมนี้นะคะ จะโชคดีแล้วก็เด่นในเรื่องของการงานและการเงินค่ะ คนลัคนามังกรที่ในปี 2567 ที่ผ่านมาเหนื่อยหนักแล้วก็มีภาระเยอะมานานสำหรับในเดือนมกราคมปี 68 นี้นะคะ ในเรื่องของการเงินจะกระเตื้องขึ้นดีขึ้น เรียกว่าทำงานแล้วไม่สูญเปล่าค่ะ ได้เงินได้ผลตอบแทน มากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับลักษณะอาชีพนะคะ ถ้าใครที่มีอาชีพค้าขาย ตัวแทนนายหน้าหรือการดีลงาน ถ้าคุณดีลเยอะคุณก็จะได้เงินเยอะ แต่ถ้าคุณทำงานออฟฟิศงานอาจจะมีหนักขึ้น เยอะขึ้น แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มองอยู่ค่ะ รับรองว่าการทำงานรอบนี้ไม่เสียเปล่า ให้ตั้งใจทำนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ติดอันดับ 3 ปังในเดือนนี้ แล้วอยากวางแผนชีวิต อยากปรับดวง เสริมดวง ติดต่อมานะคะ อาจารย์มีโปรแกรมตรวจดูดวงชะตาประจำปี 2568 มีวอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศเสริมดวง นอกจากนี้นะคะ ยังมีตารางสีมงคล เฉพาะบุคคล มีวิธีการทำบุญแก้ดวง แก้ดาวกาลีจรในดวง มีวิธีทำบุญรับดาวเสวยอายุเพื่อเสริมดวง ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันแล้วนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ค่ะ